ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับน้อง Tammy นะครับจะมาเล่นเขาเรียกว่าอะไรลูก ที่กดใช่ไหม ที่กดแล้วเขาเรียกว่าที่กดนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็จะมีสอง นี่ที่กดลูก ก็จะมีสองฝั่งนะครับ ก็ อีกฝั่งหนึ่งไม่มีเสียงอีกฝั่งหนึ่งมีเสียงนะป๊อแปะป๊อแปะเดี๋ยวเราจะมากดแข่งกันTammy เอานี้ Tammy เอาหนูเอานี้นะ อันนี้นะเดี๋ยวพ่ออันนี้นะ แข่งกันนะ หนึ่งสองสามเอาเร็ว เร็ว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  เร็ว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 สองมือสองมือ เร็ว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  เย้ พ่อเสร็จแล้ว เสร็จยัง เสร็จแล้วอ่ะโอเคสลับกันมา นะ หนึ่ง หนูอันนี้เหรอหนึ่งสองสามเอ้าเร็วเร็ว เร็ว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  อ่ะพ่อช่วยพ่อช่วยเร็ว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  เร็ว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 เออเออ เย้ อ่ะ
ผมก็จะทำในสิ่งที่
หนึ่งสองสามเริ่มได้
ล่วงด้วยดีครับ
เออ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 
ตั้งใจเรียน
เร็ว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 
เป็นบุคลากรที่ดีของประเทศไทยครับ
จิ้ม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 
ครับ
กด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 
จะใช้อย่างประหยัดครับและรู้คุณค่า
กดกดกด
น่ารักมาก
กดเย่หมดยัง
ของน้องโอ๊ตเองนะคะก็ต่างรู้สึกตื้นตันใจแล้วก็ขอบคุณพี่น้องคนไทยที่ช่วยทำให้
ใหม่นี่นะครับ ฝั่งนี้จะมีเสียงครับ
ว่าขอให้พี่
มีเสียงดังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ
มีอายุมั่นขวัญยืน
นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ครับ
ส่งกลับไปหาทุกท่านด้วย
ว่าไงคะ
ทีมข่าวก็ขอให้กำลังใจน้องโอ๊ตนะคะในการเรียน
อะไรคะ
แล้วก็อย่าลืมสิ่งที่ให้สัญญาเอาไว้นะ
โอเค
คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบเขาไปสืบ
โอเคนะคะ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ ให้น้อง Tammy ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย